เอาล่ะทุกคนอีกระบบหนึ่งนะครับ การสร้างปาร์ตี้ นี่เห็นไหมให้ทุกคนกดมาด้านล่างตรงนี้เลย นี่ทุกคนอาจจะไม่สังเกตนะ นี่กดเข้ามาเห็นไหม ก็มีการ add party กดสร้างกดติ๊กชื่อไปแล้วกดตรงนี้เลย ก็จะเป็นการสร้างปาร์ตี้ขึ้นมานะครับผม เขาโหดมากเลยคนเนี้ย ต้องใช้สมาธิสูงมากทุกคน หุย ตรงนี้มาอยู่ที่แบบ โอ้ระวังหลังปาไปนี่ก่อนดีกว่า มึงไม่กูรีวิวกลัวมึงเป็นตัวรีวิวแทนก็ได้วะ ทุกคนดูที่ดาบผมสังเกตไหมดาบผมมันจะเปื้อนเลือดเห็นไหมและให้ทุกคนตีแบบนั้นไปเรื่อยๆนะดาบของทุกคนจะกลายเป็นสีแดงเองเห็นไหม วิธีทำดาบแดงง่ายๆอย่าบอกอย่าไม่ใช่แบบดาบทองทำได้แล้วดาบธรรมดาทำได้ไหมพี่ทำได้ครับผมดาบธรรมดาก็ตีเหมือนที่ผมบอกไปเลยส่วนดาบทองก็ทำได้ทุกดาบทำได้หมดทวนก็ทำได้เหมือนกันนะทำให้เป็นสีแดง นี่ผมทำให้ดู เห็นไหมเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถ้าทุกคนกดเก็บดาบถ้าเป็นดาบธรรมดานะทุกคนถ้ากดเก็บดาบปุ๊บมันจะหายไปทันทีเลยไอ้เลือดที่เราเก็บมาทั้งหมด แต่ถ้าเป็นดาบสีทองลองดูสิ แล้วลองฟักมันครั้งไม่หายทุกคนถ้าเป็นดาบสีทองแต่ถ้ากดออกเกมก็หาย เขาจะฆ่าผมไหมเอ่ย ไม่หรอกมั้ง หรือ ฆ่า ยังไงเห็นไหมดาบจะเป็นสีแดงมาเรื่อยๆ โอเคเจอคนไทยด้วย ดีครับ ดีครับผม คนไทยออกเกมไปแล้ว โอ้ยโอ้โหไอสัตว์ทาซาน อุ๊ย ระยะห่างมันไกลกว่าเห็นไหม นั่นแหละวิธีทำดาบแดงนะครับผมส่วนวิธีฆ่าคนก็นั่นแหละก็เดินไปคลิกคลิกคลิก ส่วนวิธีกดบล็อกให้ทุกคนกดหยิบดาบแล้วกดคลิกขวาขึ้นมา ก็จะเป็นการบล็อก แบบนี้เลยการบล็อกถ้าโดนตีครบ4ครั้งจะเป็นการทำให้ทุกคนตายนะครับผม ก็ ทั้งหมดก็มีประมาณแค่นี้แหละครับทุกคน มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเพราะเกมยังไม่อัปเดตนะทุกคน ถ้าอัปเดตหน้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรืออะไรอย่างนี้ ผมจะมาบอกทุกคนนะครับผม สวัสดี อย่าลืมกดสับศอกแห่ สับตะไคร้แห่สับสไลด์แห่สับสไครต์แห่ถูกแล้วแห่ สำหรับวันนี้ บาย บาย บ๊ายบาย